สวัสดีครับชาว New Balance ทุกท่านครับวันนี้จะมารีวิวรองเท้ารุ่น Patta X New Balance 991 V2 ครับ คอลเลคชันนี้จะมาทั้งหมด2สีด้วยกันครับผมก็คือจะเป็นสีม่วง นะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ โดยตัวรองเท้าจะมีเชือกสำรองแถมมาด้วยนะครับผม ก็คู่นี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ Full Cell ครับเป็นรองเท้าวิ่ง 990 รุ่นท็อปที่สุดในปัจจุบันครับผม ก็จะมีน้ำหนักเบากว่ารองเท้า 990 V6 เล็กน้อยนะครับแล้วก็ด้วยวัสดุรุ่นนี้ก็จะทำเป็นหน้าผ้าแบบใหม่ครับผม ส่วนสีเขียวครับจะเป็น รุ่นพิเศษที่วางขายเฉพาะร้านพัทท่าครับก็จะมีเชือกแถมเหมือนกันครับผมอีก2ชุดครับรวมเป็น3ชุดครับผม ก็ detail ก็จะใช้เป็นหนังทั้งหมดเลยครับจะไม่ใช่หนังหมูแบบตัวรุ่นทั่วไปนะครับ แล้วก็ดีก็มาด้วยกล่องพิเศษครับพาต้าเป็นสีเหลืองนะครับก็ตามคอนเซปต์ร้านนี้ครับส่วนใหญ่จะใช้แบบสีจัดๆมากกว่าครับผมแล้วก็มีปักพาต้าที่ลิ้นรองเท้าครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่องไซส์รุ่นนี้สามารถใส่ตรงได้นะครับ ถ้าคนมีหน้าเท้าเรียวครับ หรือว่าถ้าคนหน้าเท้ากว้างอาจจะต้องเพิ่มครึ่งไซส์ครับ จะ firm กว่าครับ นี่จะเป็นพื้นด้านล่างรองเท้าครับผมส่วนผมจะมาอัปเดตนะครับ รองเท้าที่ จะวางขายในปีหน้าครับในรุ่น 990 V6 เลยนะครับผม ในภาพนะครับจะเป็น2ใน9คู่ที่เป็นสีใหม่ครับผม ด้านซ้ายผมได้ resell มาอย่างที่ดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผม ก็จะเป็นสี Grey Black นะครับผมส่วนด้านขวาจะเป็นสี True Camo เป็นสี Olive นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นคอลเลคชันซีซั่น5ของ Teddy Santis นะครับจากที่ดูกล่องรองเท้าจะเป็นสีเหลืองถูกไหมฮะ ใน Teddy Santis จะมีกล่องรองเท้า2สีด้วยกันนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะเป็นสีเนี้ยสีครีมสีไข่ไก่ฮะ โดยคอลเลคชันนี้ครับ ก็จะมี9คู่น่าจะเป็นซีซั่น5หรือว่าซีซั่น6 2ซีซั่นในช่วง quarter แรกแล้วก็ quarter ที่2ของปีถัดไปครับแล้วก็ช่วง มกราคมกุมภามีนา ยาวไปจนถึงมิถุนายนนะครับก็คือ9คู่นี้อาจจะได้เห็นกันก่อนครับผม โดยสีแรก True Camo ก็จะเป็นด้านขวานะครับผม แล้วก็สี Dark Amber Afterglow ครับ แล้วก็สี Grey Black ก็คือด้านซ้ายครับ แล้วก็สีที่4จะเป็นสี Workwear Grey ครับ แล้วก็สีที่ 5 จะเป็น Rich Oak Cosmic Grape ครับ ก็จะบอกเป็นสีม่วง น้ำตาลนะฮะ น่าจะคล้ายๆตัว 998 นะครับผม แล้วก็สีถัดไปจะเป็น Castle Rock Moon Rock ก็จะเป็นสีเทาแน่นอนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสีหลัก น่าจะเป็นเทาเข้มๆหน่อยๆครับ แล้วก็ตัดกับดำผมเดานะครับ แล้วก็จะเป็น Vintage Rose Sea Salt นะครับ ก็จะเป็นครีมกับออกชมพูครับ แล้วก็ White Black Plum น่าจะมีปนๆสีพลัมครับ แล้วก็มีขาวดำนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Triple Black นะครับ อันนี้น่าจะวางขายในช่วงครึ่งปีแรกครับผม ผมว่าน่าจะมาให้เห็นกันนะฮะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็จะเป็น 993 สีใหม่ อันนี้ผมได้ยินมาว่าจะมีขายช่วงเมษานะครับ ใครที่ชอบโมเดลนี้ แล้วอยากได้สีอื่นๆอาจจะได้เห็นกันนะครับผมในปีหน้านะครับผม แล้วก็โมเดลอื่นที่น่าจะกลับมาเช่น 997 ครับ เท่าที่ผมทราบตอนปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คืออัปเดตล่าสุด ก็คือจะมีมาเพิ่มแน่นอนในปีหน้าเป็น 990 V6 ต่อนะครับทำต่อ ไม่รวม collab นะครับ ก็จะมี Action Bronson น่าจะมีสักสองคู่ แล้วก็คิดน่าจะมา แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็จะเป็น จาวก็มีแน่นอนครับต้นปีหน้าคือใครรอแบรนด์จาวทำมา New Balance นี่เจอกันครับ น่าจะเป็นโมเดล 990 สัก V หนึ่งครับ ไม่ V3 V6 V4 หรือว่า อะไรแล้วแต่จาวทำแน่นอนครับ จะเป็น Made in USA นะครับ ใครที่ ไม่ชอบรุ่น 2002 ครับ ในปีนี้ที่ออกมาช่วงครึ่งปีหลังก็รอได้ครับ จะมีเป็น Made in USA น่าจะมาแน่ครับปีหน้าครับ เดาเอานะครับ <laughs> นี่ต้องรอจาวอัปเดตอีกทีนึงครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม